เห็นแล้วหิวเลย
ถูกใจเพราะว่าคุณกฤษดาเนี่ยกินหมูปิ้งกับทุกเช้าเลย
ข้าวหมูปิ้งมาหยุดต่อท้ายข่าวอย่างนี้ได้ยังไงคนทำเลย จิตใจโหดเหี้ยมพอสมควรเลยนะ เอาเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย ไป ซื้อหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ไม้ละ5 บาทคุณผู้ชมแล้วผมชอบกินหมูปิ้งไหมคุณเหมือนฝัน
กินทุกเช้าค่ะคุณผู้ชม
เอาให้พูดใหม่ทุกเช้าจริงเหรอ
ก็เอาเมื่อเช้าเนี่ยล่าสุดเมื่อเช้าคุณก็เดินออกไปซื้อหมูปิ้งก่อนขับมาแต่งหน้า
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะผมก็ชอบกินหมูปิ้งคุณผู้ชมแล้วเนี่ยทุกวันนี้ก็ซื้อก็สัก10 บาทเนาะถูกไหมหมูปิ้งธรรมดาก็ประมาณไม้ละ10
10 บาท
บาทข้าวเหนียวก็5
บางที 12 ก็มี
บาท 10 บาทแล้วแต่ร้านแห่งนี้ขายแค่ไม้ละ5 บาทของคุณป้ากิมลี รสชาติดีถูกปากถูกใจมีสูตรเฉพาะตัว ทุกเพศทุกวัยนักเรียนนักศึกษาคนทำงานพากันมาอุดหนุน แกน่ะทำสวนเป็นอาชีพหลักขายหมูปิ้งเป็นของรองแต่รายได้เราบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใคร ไปไปมาๆนะตอนแรกยังคิดว่าเป็นอาชีพเสริมขายดีปิ้งไม่ทันไปเกณฑ์มาสามีลูกมาช่วยกันปิ้งขายทุกวันขายวันละ1,000 กว่าไม้ ไม้ละ5 บาทมันก็ตกเท่าไหร่ละ
5,000
หมดใน3 ชั่วโมง แล้วแกนะ ของแกนะแกปิ้งด้วยเตาถ่านนะมันก็หอมถ่านเนาะหอมอ่อนๆนะแล้วก็ไม่ได้ขายแต่หมูปิ้งไปอีกมีอะไรขายอีกมีปีกไก่ทอดข้าวราดกะเพราน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกราคาไม่แพงมิตรภาพมาก ลูกค้านี่แน่นทุกวันนี่โอ้ ปีกใส่งาด้วยนะคุณเหมือนฝัน
ค่ะ
นี่เกณฑ์กันมาช่วยกันทั้งบ้านเลยนะครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
มาทุกวันครับ ร้านนี้อร่อย ให้ถูกด้วย ซื้อให้ลูกน้องกินทุกวัน
มาขายหมูปิ้ง เป็นอาหารเป็นรายได้เสริมค่ะก็ได้ส่งลูกเรียนเริ่มต้นหมูปิ้ง5 บาทตัวเลยค่ะ แล้วก็ปีกบน3น่อง20แล้วก็ผัดกะเพรากล่องละ25 บาทค่ะ
เนี่ยว่ากันว่าทั้งหมูปิ้ง1,000 ไม้ต่อวัน รวมสินค้าเมนูอื่นๆอ่ะผมตีไปคร่าวๆตกวันละประมาณ 5,000 8,000 อ่ะต้องมีอ่ะ
ค่ะ
จนตอนนี้ขายมา7 ปีแล้ว ถ้าสนใจไปอุดหนุนป้ากิมลีได้เนี่ยแกร้านแกอยู่ถนนสาย33ถนนสาย33สระแก้วกบินบุรี ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีสังเกตร้านแกจะอยู่ตรงข้ามร้านเนื้อย่าง เริ่ม ซื้อกันได้ตั้งแต่ตี 5ถึง8 โมงเช้าถ้าผมตีไปตี 5กลับมาอ่านข่าวทันไหม
ไม่ทัน
ต้องแต่งหน้าไปเลย
ปราจีนบุรีนะ
ปราจีนก็ไม่ไกลกรุงเทพนะแค่นี้เองไปทางนี้ออกฉะเชิงเทราป่ะผมขับไม่เป็นไหนคุณเหมือนฝันเราจะขับรถไปปราจีนบุรีต้องผ่านอะไรบ้างไปจากกรุงเทพ
ก็เดี๋ยวตั้ง GPS เอา
แกขายไม่มีวันหยุดนะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ